สวัสดีค่ะ มีลูกบ้านไหนที่เบื่ออาหารไม่ยอมทานข้าวบ้างคะ มาฟังทางนี้เลยค่ะ วันนี้แม่มีตัวช่วยดีๆ มาปราบเด็กที่กินยากค่ะ นั่นก็คือโคลอสตรุ้มพลัสผสมไลซีนนั่นเองค่ะ จะมาเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ แต่ก่อนแม่ก็เจอปัญหานี้ค่ะ ลูกห่วงเล่นไม่ยอมกินข้าวเลยค่ะ ตอนนั้นแม่เครียดมาก เพราะว่ากลัวว่าเขาจะได้รับสารอาหารไม่ครบ ตัวเล็กแล้วก็ป่วยง่ายอะค่ะ แต่ตอนนี้เลิกกลุ้มใจแล้วจ้า เพราะว่าลูกกลับมากินเก่งแล้ว ที่เห็นกินเก่งๆแบบนี้ต้องขอบคุณโคลอสตรุ้มเลยนะคะ โคลอสตรุ้มคือน้ำนมเหลืองของแม่วัว เขาจะมีสารอาหารสูงกว่านมทั่วไปมากๆเลยค่ะ หลังจากที่แม่ให้น้องกินไป2เม็ด ตอนนี้น้องกลายเป็นเด็กกินเก่งไปเลยค่ะ เพราะว่าโคลอสตรุ้มเนี่ยเขาจะทำให้น้องเจริญอาหารและอยากอาหารมากขึ้นค่ะ แถมเขายังจะไปช่วยเสริมสร้างระบบภูมิต้านทานภายในร่างกายด้วยนะคะ จะทำให้น้องไม่ป่วยง่าย ใน1เม็ดเนี่ยเขายังผสมไลซีน ที่ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต และยังช่วยให้เจริญอาหารทำให้น้องกินได้เยอะขึ้น นอกจากจะได้ประโยชน์เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยยังอร่อยด้วยนะคะ เพราะเขามาในรูปแบบเม็ดค่ะ เป็นรสช็อกโกแลต ทานง่ายมาก ทานแค่วันละ2เม็ดค่ะ 1กระปุกเนี่ยจะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ โฮย่าแค่เห็นกระปุกเนี่ยก็คิดว่าเป็นขนมแล้วค่ะ อร่อยค่ะ จะขอกินหลายเม็ดมาก เด็กคนไหนกินยากต้องลองโคลอสตรุ้มพลัสเลย